สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ 3 มกราคม 2567 มานำเสนอครับ อย่าหวังจะสมหวัง 3-5 มกรานี้ สภาจะพิจารณาพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 67 ในวงเงินไม่เกิน 3,480,000 ล้านล้านบาท แต่ขอให้แฟนๆที่รอเงินแจกคนละ 10,000 บาททราบไว้นิด ตอนพรรคเพื่อไทยหาเสียง ว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลจะแจกเงินดิจิตอลโทเค็นคนอายุ 16 ปีขึ้นไป คนละ 10,000 บาท รวมเป็น 560,000 ล้านบาทโดยไม่กู้ แต่จะใช้งบประมาณแผ่นดินนั้น แต่เอาเข้าจริงต้องกู้ เพราะเงินที่เก็บภาษีจากประชาชนไปนั้น เพื่อเป็นรายจ่ายแผ่นดินและพัฒนาประเทศ แต่เพื่อไทยเมื่อเป็นรัฐบาลจะเบียดบังนำไปแจกชาวบ้านตามสัญญาว่าจะให้ตอนหาเสียง และเพื่อประชานิยมพรรคตัวเองนั้น นอกจากทุเรศแล้ว ยังผิดวินัยการเงินการคลัง ผิดทั้งเงื่อนไขตามนโยบาย ที่พรรคเพื่อไทยแจ้งไว้กับกกต.ก่อนนำไปใช้หาเสียงว่า จะใช้เงินงบประมาณ ดังนั้นแฟนๆเงินแจกโปรดเข้าใจให้ชัด พรบงบประมาณนี้เป็นคนละเรื่องกับเงินแจก 5.6 แสนล้านที่หดเหลือ 5 แสนล้านตอนนี้ ต้องให้พรบงบประมาณผ่านวาระแรกในสภา ที่เขาประชุมถกกัน 3 วันตอนนี้คือ 3-5 มกราคมไปก่อน จากนั้นรัฐบาลคงเตรียมดันพรบเงินกู้ 5 แสนล้านเข้าสภา หวังได้เงินไปแจกตามสัญญาต่อไป แล้วเมื่อไหร่ล่ะ รอจนลมโกรกแห้งยันเหงือกก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้สักที เอาหน้าวัดใจกันดูระหว่างช่วยให้นักโทษทักษิณออกคุกกับกู้มาแจก 5 แสนล้านแล้วโยนหนี้ให้ชาวบ้านใช้หนี้กันเอง แต่เพื่อไทยได้หน้าได้คะแนน ว่าอย่างไหนจะสำเร็จก่อนกันพรบงบประมาณ 3.4 ล้านล้านนี้ถ้าไม่ผ่านนายกเศรษฐาไม่ลาออกก็ต้องยุบสภาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ไม่ต้องห่วงยังไงก็ผ่านวาระแรกอยู่แล้วไปตั้งกรรมาธิการแปรยติกันอีก 3 เดือนครึ่ง ผ่านวาระ 2-3 แล้วส่งให้วุฒิสภาต่อ เรียกว่ากว่าจะจบกระบวนการสู่ขั้นประกาศใช้ก็พฤษภามิถุนาโน่นแหละคือเลยปีงบประมาณปี 67 ไปราวๆ 9 เดือนงบลงทุนงบพัฒนาประเทศของปี 67 เพิ่งจะออกมา ฉะนั้นครึ่งปีแรกนี้กินเขียมอยู่เขียมและแทงหวยกันให้น้อยลงหน่อยนะ เพราะเงินทองในระบบมันจะฝืด ชาวตลาดหุ้นประเทศเงินน้อยแต่ใจใหญ่ ช่วงนี้ก่อนทุ่มซื้อให้ท่องคาถาไว้คำ แมลงเม่าแมลงเม่า ตลาดหุ้นไทยทุนใหญ่ทั้งในนอกขายต่อเนื่อง จนตลาดเป็นโรคขาดเลือด อย่าว่าแต่ปลาเล็กติดดอนตายแหงแก่เลย พวกปลาใหญ่แต่ขายังไม่ใหญ่จริง ก็เกล็ดแห้งพะงาบพะงาบเหงือกแดงแจ๋ ตอนนี้ทุนใหญ่ออกล่ารอบใหม่ โดยวางเบ็ดราวตกปลาโหยเหยื่อในตลาดหุ้นไทย ขนเศษกำไรมาเป็นรำ โรยปั่นตลาดหุ้นเป็นขาขึ้น ปลาเล็กปลาใหญ่ระริกระรีเป็นกระดี่ได้น้ำ ตอดพอได้เที่ยวตรุษจีนก็รีบขายกันเถอะ อย่าให้ถึงขั้นแต่งงานอยู่กินกับหุ้นเชียว เพราะรอบนี้ยังไม่ใช่ขาขึ้นของจริงหรอก ก็ลองมองรอบๆตัวสิ ทั้งสหรัฐ ยุโรป ตะวันออกกลาง เอเชีย อาเซียนเราเองก็เหอะ โลกในภาวะขาใหญ่ ช่วงชิงความเป็นเบอร์หนึ่งโลก เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งความขัดแย้ง ทั้งแบ่งขั้วแบ่งข้าง ทั้งสงครามภูมิภาค พร้อมขยายเป็นสงครามโลก เช่นนี้เศรษฐกิจการเงิน การค้า การลงทุน จะมั่นใจกับอะไรได้ นอกจากใครไวใครรอดเท่านั้น ช่วงมกรากุมภามีนา เมษา อย่าไปรักจริงหวังแต่งกับอะไรเด็ดขาด ให้ลองเผื่อเลือกไปเรื่อยๆ เหมือนไปช้อปปิ้ง เจอร้านแรกอย่าตะลีตะลานซื้อ ขืนรีบซื้อจะเขกหัวตัวเองทีหลัง เพราะร้านต่อๆไปมีทั้งของเหมือนกัน ทั้งของดีกว่า แถมถูกกว่า ให้เลือกละลานตามากมายไปหมด สิ่งที่จะเกิดตามมาในอนาคตอันใกล้ก็จะประมาณนี้ ฉะนั้นผมจึงอยากบอกให้แต่ละท่านว่า จงตุนกระสุนชีวิตไว้ วันนี้โลกว่าโสภีแล้ว แต่พรุ่งนี้มันจะโสภากว่า พรบงบประมาณปี 67 ผมไม่ห่วง ยังไงก็ผ่าน แต่พรบเงินกู้มาแจก 500,000 ล้าน รวมทั้งพรบประชามติ พรบนิรโทษกรรม ทั้ง 3 ฉบับ ที่จะเรียงเข้าสภา อิสราเอลถล่มฮามาสยังไม่เท่าไหร่ แต่ฮูตีดักถล่มสินค้าในทะเลแดงตรงนี้หวาดเสียวพอๆกัน การถล่มเรือสินค้าคือสัญญาณสงครามฉันใด พรบ3ฉบับก็คือสัญญาณจุดตายรัฐบาลฉันนั้น อิสราเอลเขายังมีไอรอนโดมป้องกันจรวดฮามาส แต่รัฐบาลเพื่อไทยเจอ3พรบนี้ ลูกครึ่งลูกยังพอสกัดได้ แต่เจอ3ลูกติดต่อไอรอนโดมก็ทะลุ ผมอาจเดาผิดก็ได้ เพราะรัฐบาลเพื่อไทยเขาชิวๆ เห็นมีเรื่องเดียวที่เหมือนวัวสันหลังหวะ คือเรื่องนักโทษเทวดา ถึงขั้นประกาศว่า ในการอภิปรายงบประมาณ ด่าพ่อล่อแม่ก็พอคบ แต่ถ้าด่านักโทษเทวดาที่เคารพต้องตบปากกัน โถเพื่อไทย นึกว่าเพื่อใคร ที่แท้ก็เพื่อนักโทษเทวดา แล้วอย่างนี้รัฐบาลเพื่อไทยจะได้รับความเชื่อถือจากนานาอารยชาติและจากประชาชนในชาติได้อย่างไรกัน รัฐบาลที่ยอมให้นักโทษคนเดียวอยู่เหนือรัฐธรรมนูญ เหนือกฎหมายทุกฉบับ เหนืออำนาจบริหาร เหนืออำนาจรัฐสภา เหนืออำนาจตุลาการ เหนือหัวประชาชน หรือกระทั่งเหนือพระบรมราชโองการ มันมีศักดิ์ศรีมีความชอบธรรมตรงไหน ที่จะให้นานาอารยชาติและประชาชาติยอมรับนับถือและให้เกียรติ ว่ารัฐบาลเพื่อไทยมิใช่รัฐบาลเพื่อนักโทษทักษิณโดยนักโทษทักษิณของนักโทษทักษิณ ใครไม่อายผมอาย ไม่เชื่อไปถามสมยศเขาดูได้ เมื่อวานได้ยินนายกเศรษฐาคุย ไทยฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีน ราวๆมีนา จีนก็จะฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวไทย เรียกว่าเท่าเทียมกัน ทั้งที่ก่อนหน้าไทยให้ฟรีวีซ่าจีน แต่จีนไม่ให้ไทย กลับไปให้ฟรีวีซ่ามาเล จีนสอนบทเรียนการเมืองระหว่างประเทศเหมือนพี่สอนน้องประมาณนั้น นายกเศรษฐาเข้าใจหรือเปล่าไม่ทราบ จีนเขาจริงจังมากเรื่องจีนเดียว การที่โทรทัศน์ช่องไทย PBS ไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีต่างประเทศไต้หวันมาเผยแพร่ ประเด็นเป็นปฏิปักษ์ต่อจีนเดียวตอนปลายปีที่แล้วนั้น ถ้าเป็นประเทศอื่นเขาทำแบบนี้มีหวังเป็นเรื่อง แต่นี่เพราะไทยหรอกจึงสั่งสอนแค่ให้ฟรีวีซ่ามาเลแต่ไม่ให้ไทย ไม่ทราบว่านายกเศรษฐาพอประสีภาษากับการสั่งสอนแบบคลาสสิกไหม ที่จริง นายกควรให้เครดิตรัฐมนตรีต่างประเทศดร.ปานปรีพหิทธานุกร ด้วยการเอ่ยถึงสักนิดนะ ว่าที่จีนยอมฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวไทยราวๆมีนานี้นั้น ไม่ใช่จู่ๆเขาก็ให้ แต่รัฐมนตรีปานปรีต้องไปพบเจรจาทำความเข้าใจกับรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหรอก ในหวังอี้เขาจึงรับปากในเรื่องวีซ่าเข้าประเทศ ที่ไทยยกเว้นให้จีนและจีนก็จะยกเว้นให้ไทยเท่าเทียมกัน ใครเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในรัฐบาลที่นายกไม่ประสามัญญาตทางการทูตระหว่างประเทศนี่จะเหนื่อย ตั้งแต่ฮามาสอิสราเอลมาแล้ว เรื่อยมาถึงจีนกรณีไต้หวันวันก่อนยังโชว์เสร่อว่าเท่ เอาเรื่องลับระหว่างประเทศไปโพลธนาบนเวทีกรณีลาวขอขายไฟฟ้าให้สิงคโปร์ผ่านไทย พูดซะเต็มปากผมไม่อนุญาต พูดทำไม ลาวเขาจะรู้สึกยังไง สิงคโปร์รู้สึกยังไง และพูดออกไปแล้วเราได้อะไรนอกจากเสียมากและมากยิ่งขึ้น กระทรวงการต่างประเทศก็ต้องเป็นพนักงานดับเพลิง คอยตามดับไฟที่เด็กไม่รู้ประสาเที่ยวจุดไฟเล่นไปเรื่อย กลับมาเรื่องพรบเงินกู้500,000 ล้านอีกนิด ตอนนี้ประเด็นที่รัฐมนตรีคลังส่งไปให้กฤษฎีกาตอบว่าทำได้หรือไม่ได้ กฤษฎีกายังไม่ตอบกลับ เห็นว่าจะวันสองวันนี่แหละ ก็หมายความว่า ณวันนี้รัฐบาลยังไม่ได้เขียนร่างพรบเงินกู้เลย เพราะต้องรอกฤษฎีกาตอบก่อน จึงจะเขียนไปตามแนวนั้นได้ ดังนั้นพวกเศรษฐีเงินหมื่นรอไปอีกนาน ให้ทักษิณกลับไปนอนบ้านแทนคุกก่อน เขาอาจโปรยทานแจกคนละ1 ล้านก็เป็นได้ ไงก็ปันผมซะคนละหมื่นจะชื่นสะดือจัง คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ